ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 นายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 นายณัฐผาสุขเลขาธิการวุฒิสภาและมีสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนครับอาทินายคำนูนสิทธิสมานนายวันชัยสอนสิรินายกล้านรงค์จันทิกร่วมตรวจสอบความพร้อมของห้องประชุมวุฒิสภาเพื่อให้มีความพร้อมในการประชุมในสมัยสามัญที่จะเปิดขึ้นนี้โดยประธานวุฒิสภาครับได้มีการตรวจสอบความพร้อมของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆที่ใช้ในการประชุมอาทิระบบไมโครโฟนการเสียบบัตรลงคะแนนการขออภิปรายระบบเครื่องฟอกอากาศการจับเวลาในการอภิปรายห้องสื่อมวลชนรวมถึงความพร้อมของที่นั่งการประชุมของสมาชิกวุฒิสภาที่จะต้องมีการนั่งเว้นระยะห่างกันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งห้องประชุมของวุฒิสภานั้นมีอยู่ 315 ที่นั่งโดยได้แบ่งออกเป็น 175 ที่นั่งและมีการเสริมเก้าอี้บริเวณด้านหน้าและด้านข้างตามมาตรการของ Social Distancing เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคครับ ประธานวุฒิสภายังได้กล่าวว่าภายหลังของการตรวจสอบความพร้อมของห้องประชุมวุฒิสภาแล้วเนื่องจากสภาผู้แทนราษฎรได้ย้ายฝั่งไปอยู่ห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎรจึงทำให้ห้องประชุมวุฒิสภาและห้องประชุมของคณะกรรมาธิการต่างๆเป็นของทางฝั่งของวุฒิสภาทั้งนี้มีความกังวลในเรื่องของโควิด -19 ที่จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แนวทางการรักษาระยะห่างการดูแลสุขภาพของสมาชิกบรรยากาศในห้องประชุมว่ามีความสะอาดและมีอากาศดีมากน้อยเพียงใดซึ่งจากการตรวจสอบวันนี้จะเร่งดำเนินการเรื่องของเครื่องฟอกอากาศให้แล้วเสร็จต่อไป ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนั้นจะมีการตรวจสอบวัดอุณหภูมิร่างกายเพื่อไม่ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงเข้ามาในพื้นที่รวมถึงจะมีหน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือไว้คอยบริการให้กับสมาชิกนอกจากนี้ยังได้มีการขอความร่วมมือให้มีผู้ติดตามสมาชิกวุฒิสภาทุกคนอยู่ภายในชั้นหนึ่งไม่ให้ขึ้นมาที่ห้องประชุมของวุฒิสภาเป็นการลดความแออัดครับ
แล้วไม่ต้องกลัวหรอกในเรื่อง ลงคะแนนหรือในการอภิปรายเนี่ย ลงคะแนนก็มีน้อยแล้วเราก็รอกันไม่ต้องรีบเร่งนะฮะ อาจจะมากดข้างล่างก็ได้หรืออาจจะยกมือขึ้นสมมติว่ามีไม่กี่ท่านก็อาจจะ บอกผมชื่อนั้นแต่ว่าท่านเลขาจะให้ใช้บัตรก็ได้ แต่ท่านก็สังเกตเห็นว่า ทางสสเขาก็ใช้บ่อยใช่ไหมฮะยกมือขึ้นเพราะเขาเสียบัตรไม่ถนัด ผมชื่อนั้นชื่อนี้หมายเลขนั้น ลงมติเห็นชอบด้วยครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็บันทึกไว้เจ้าหน้าที่ก็บันทึกไว้ ทุกอย่าง คิดว่าเรียบร้อย คืออยากจะให้ ผ่อนคลายที่สุดเพราะว่า ความจริงห้องนี้300กว่าที่นั่งเรามี246ที่จะนั่งเห็นนั้น มันก็ถ้านั่งก็นั่งสบายนี่เราไม่ให้เว้นห่าง พอเว้นห่างแล้วเลยต้องมาเสริมตรงนี้ มาเสริมขึ้นมาข้างๆอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่สบายใจไม่นั่งข้างบนฟัง ก็สบายผมก็เคยนั่งนะครับ ลองนั่งดูแล้วก็โอเค